No, please don't. Uh...
I need you here now, Barry.
เชื่อว่าหลายคนคงชื่นชอบหนังเรื่อง The Flash กันนะครับ มันเป็นหนังที่เติมเต็มแฟนๆ ดี ซี แบบเต็มสูบ ทั้งการนำนักแสดงรุ่นเก่ากลับมาคืนจอ การสร้างความเป็นไปได้มากมายที่กำลังจะเกิดขึ้นในจักรวาลข้างหน้า ผมเองที่ได้รับชมมาแล้ว ก็อยู่ในขั้นที่ชื่นชอบนะครับ แต่ดูตามปกคลิปก็น่าจะบอกอยู่ครับ ว่าคลิปนี้เราจะมาพูดถึงข้อเสียกัน อ่ะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหา ถ้าให้ผมให้คำนิยามหลังจากที่ดู The Flash จบนะครับ The Flash คือหนังที่ล้างอดีตอันหมองหม่นอย่างละเมียดละไม พร้อมโอบรับอนาคตอันแสนสดใสที่กำลังจะมาถึง คลิปนี้จังหวะจะหนังจะขอไม่รีวิวนะครับ จะขอข้ามไปพูดในส่วนของข้อเสียของ The Flash ที่ผมสัมผัสได้เลย เอาจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็นจุดน่าเสียดายมากกว่าครับ จะมีอะไรกันบ้าง สามารถพูดคุยกันได้เลยนะครับ จุดน่าเสียดายจุดแรกครับ นั่นก็คือคอมพิวเตอร์กราฟิกนั่นเอง สิ่งที่เห็นได้ด้วยตาแบบชัดๆ เห็นเต็มๆเลยว่ามัน drop ลงมากๆ ถ้าคุณกำลังจะบอกว่า ซี จี ยุคหลังของค่ายตรงข้ามอย่างค่าย Marvel ห่วยแล้ว The Flash คงจะอยู่ในระดับเดียวกันเลยครับ ไม่ใช่แค่ Effect Speed Force เท่านั้น แต่มันลอยแทบจะทุกฉากแอคชั่น ด้วยความที่มันทำยากด้วยแหละครับ สู้ ซี จี Series บางเรื่องไม่ได้ด้วยซ้ำ ผมเข้าใจได้นะ เพราะว่ามันต้องสร้างฉากเหนือจินตนาการออกมา แต่ผมก็แอบสงสัยอยู่ว่าองค์สามเนี่ยที่มันสู้กันที่มีฉากหลังเป็นโลก ทำไมมันถึงลอยได้ขนาดนั้น จุดน่าเสียดายต่อมาจุดที่สองก็คือเนื้อหามันกลมกล่อม กลมกล่อมมากๆ จนรสชาติที่ควรจะโดดเด่น มันไม่ถูกชูออกมา เรียบเรียงได้ดูไม่สลับซับซ้อน ประเด็นครอบครัวก็ทำได้ดี มัลติเวิร์สก็เข้าใจง่าย ไม่ต้องพล่ามปูยาวเป็นหางว่าว แต่ถ้ามองกลับไปถึงแก่นของ The Flash จริงๆ ภายใต้ fan service หนาๆ กับความตื่นตาตื่นใจ The Flash คือหนังที่ถูกทำมาเพื่อ reset ดี ซี ใหม่จริงๆครับ ส่วนที่ผมบอกว่ารสชาติที่มันควรจะเด่นมันไม่ถูกชูออกมา อันนี้มันเป็นรสชาติที่ผมชอบส่วนตัวนะ ผมหมายถึงประเด็นเรื่องแม่ของแบร์รี่เนี่ย คือ conflict หลักเลย แต่หนังแตะน้อยมากๆ ยอมรับว่าผมก็ enjoy แต่เสียดายที่มันน้อยไปนิดนึง สาม ตื่นตาตื่นใจได้แป๊บเดียว หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ ไอ้เทคนิคการ present ความเร็วเหนือแสง โคตรยากเลยครับ พูดตรงๆว่าโคตรยาก เห็นใจทีมงานสุดๆ เอาจริงๆ เราก็เห็นมาบ่อยมากๆครับ ในบรรดาหนังฮีโร่ฮอลลีวูดที่มันจะมีตัวละครวิ่งเร็วๆเนี่ย มันก็ผ่านการนำเสนอออกมาได้แตกต่างกัน เห็นเขาโม้ไว้ว่า The Flash เนี่ยจะให้ประสบการณ์ที่แตกต่างออกไป ตอนแรกผมก็ลุ้นนะ ว่ามันจะออกมาแนวไหนได้อีก แต่มันก็สร้างความตื่นตาให้ผมได้อยู่ไม่กี่ฉาก ฉากวิ่งเนี่ยผมว้าวแค่ตอนเปิดเรื่อง นอกนั้นก็ไม่ได้ตื่นตาอะไร สิ่งที่ทำเอาเราว้าว ฟินแก้มแตก คือการกลับมาของแบทแมนไมเคิลคีตันกับการปรากฏตัวแบบโคตรเท่ของซูเปอร์เกิร์ลมากกว่า อย่างที่บอกไปฉากแอคชั่นของ Flash มันทำยากจริงๆ ผมว่าผู้กำกับเขาคงเต็มที่แล้วแหละ สุดท้ายไม่เชิงข้อเสียแต่มันเป็นดาบสองคมของการชูตัวละครรองออกมาได้โคตรแย่งซีนแบทแมนไมเคิลคีตันและซูเปอร์เกิร์ลซูเปอร์เกิร์ลนี่ออกมาน้อยมากแต่มันเท่จริงๆ สะกดทุกสายตาจนบางทีก็ลืมไปว่า อ้าว เฮ้ย เรากำลังดูหนังเดี่ยวของ The Flash อยู่นะ อารมณ์เหมือนดู Spider-Man ของ เอ็ม ซี ยู นะครับ หนังเดี่ยวที่ไม่เชิงหนังเดี่ยว ออกจะเป็นหนังอีเวนต์ซะด้วยซ้ำก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ใครไปดูมาแล้วชื่นชอบผมก็ยินดีด้วย ผมก็ชอบเหมือนกัน แต่จุดที่น่าเสียดายน่าติมันก็ยังมีอยู่ ผมก็พูดตามความจริงครับ ดูจบผมรู้สึกแบบนี้ ใครชื่นชอบไม่ได้รู้สึกเหมือนผม ผมก็เคารพในการเห็นต่างนะครับ คิดเห็นอย่างไร มีใครคิดเห็นเหมือนผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ สามารถพูดคุยกันได้เลย อย่างไรก็ตามจงไปพิสูจน์มันด้วยตาตัวเองนะครับ The Flash วันนี้ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไปคลิปนี้มาง่ายๆ ตัดต่อไม่หวือหวา ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้จังหวะจะหนังด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ Love Movie Save Movie สวัสดีครับ